ต้มกระดูกหมูสับปะรด สูตรนี้อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยครบรส เปรี้ยวหวานเค็ม กระดูกหมูเปื่อยนุ่มอร่อยมากค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์คลิปเก็บไว้ดูได้ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะหั่นพริกหวานก่อนค่ะ พริกหวานนี่ใช้สีเขียวและสีแดงอย่างละหนึ่งเม็ดค่ะ นำมาตัดแบบนี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไส้ออกค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลย พริกสีแดงก็เช่นกันนะคะ นำมาตัดออกแบบนี้ค่ะ เอาไส้ออกนะคะ เสร็จแล้วนำมาหั่น ใครจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าสีเขียวแดงแทนก็ได้นะคะ มะเขือเทศค่ะ สี่ลูก จะใช้เป็นมะเขือเทศสีดาก็ได้นะคะ ตามที่เรามีเลย หอมใหญ่ค่ะ แม่บ้านใช้ทั้งหมดสองหัวนำมาหั่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมพริกไทย หนึ่งช้อนชา ตำให้ละเอียด ละเอียดดีแล้วเราก็ใส่รากผักชีค่ะ พริกไทยกระเทียมรากผักชีที่เขาตำแล้วเรียกว่าสามเกลอนั่นเองค่ะ ละเอียดแล้วใส่กระเทียมค่ะ ตำให้ละเอียดเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำในส่วนของกระดูกหมู นำมาจี่ในกระทะนะคะ จี่ให้เหลืองดีเลยค่ะ บางสูตรอาจไม่ได้ทำแบบแม่บ้านนะคะ นำหมูใส่หม้อต้มเลยก็มีค่ะ ลองจี่แบบแม่บ้านดูค่ะ ทำให้ต้มกระดูกหมูสับปะรดอร่อย สีสวยงามด้วยค่ะ น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ เกลี่ยกระดูกหมูไว้ด้านข้าง นำสามเกลอที่เราตำไว้ลงผัดให้หอมเลยค่ะ อื้อหือกลิ่นเริ่มหอมฉุยเลยนะคะ ปรุงด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ให้กระดูกหมูของเรามีรสชาติ เสร็จแล้วนำมาเทใส่หม้อที่เราจะต้มค่ะ เทใส่หม้อลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ให้พอท่วมขึ้นมาสักหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียก ปรุงประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวเสร็จเราใส่สับปะรดใส่ทุกอย่างแล้ว เราค่อยชิมแล้วปรุงเพิ่มค่ะ ปิดฝาต้มให้กระดูกหมูเปื่อยค่ะ ต้มมาสักพักเปิดออกดูค่ะ แม่บ้านจะเช็คดูให้กระดูกหมูสุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไป ตามด้วยสับปะรดค่ะ พริกหวานเขียวแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาต้มให้ผักเปื่อยนุ่มค่ะ ต้มมาสักพักเปิดออกดูนะคะ เนี่ยค่ะ ผักยังไม่เปื่อยค่ะ แม่บ้านจะปิดฝาต้มอีกสักพักค่ะ เปื่อยประมาณนี้แม่บ้านจะใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศทีหลังเพราะว่าเขาจะเปื่อยเร็วมาก เดี๋ยวจะเละ ต้มทุกอย่างมาสักพักหนึ่ง เนี่ยค่ะ เปิดออกดู ใครชอบเปื่อยมาก เปื่อยน้อย ก็ต้มต่อไปตามชอบได้เลยนะคะ ลองชิมรสดูค่ะ แม่บ้านจะปรุงน้ำตาลเพิ่มค่ะ มะขามเปียก เสร็จแล้วปิดฝาตุ๋นอีกหน่อย ทุกอย่างเปื่อยสุกได้ที่ตามที่แม่บ้านชอบแล้วนะคะ สีสันสวยงาม น่ากินสุดๆเลยค่ะ เราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ อืม น่ากินมากๆค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ เรามาลองชิมกันดูค่ะ เป็นเมนูโปรดของคุณพ่อแม่บ้านเลยนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ คนแก่ชอบ ต้มกระดูกหมูสับปะรด สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ